รอบนี้ภาวนาว่าเน็ตอย่าหลุดนะ แม่ง cast มา2รอบเน็ตหลุด2รอบ โอเค อันนี้ ไม่ได้ของอะไร เครียดเลยกู เล่นๆอยู่แม่งหลุดไอ้ห่าจิก โอ้เดินเป็นแถวด้วย ทุ่งลิลลี่บานสะพรั่งแน่นอน ไม่ใช่ โอเค ไป คือส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยไป ตีกับคนอื่นสักเท่าไหร่นะ ตายเปล่าๆ อันนี้ Raiding Patrick ใช่ เกมนี้มีโหมด Raiding Patrick ด้วย คือ ทดสอบว่าเราเนี่ยจะสามารถป้องกันฐานเราได้ไหม
Survivor ว่า
หรืออะไรทำนองนั้น หรือเปล่า แล้ว Survivor เฮ้ย โอ้โห เนาะเคทาลีนมาช่วยตีอยู่ดิ เอ้า มึงก็โง่เดินเข้าไปเนาะ นี่ห่ามึงเอ้ย เคทาลีนตายโง่อะ แม่งตายได้โคตรโง่เลยเคทาลีนโอ้ยไปไปกูกลับละกูกลับ โอเคโอเครีบหาของ เดี๋ยวนะมาตรง ไม่ ให้มาร์ตี้มาหาฮะ แฮคลิป โว้ย What the fuck โอ้สุดยอดมากมาร์ตี้ มาร์ตี้ยิงทะลุกำแพงได้ฮะคุณผู้ชม เย็ดเค มาร์ตี้ no clip มาร์ตี้มาหาของอ้าว โอ้โห มึงเทพโคตรเลย นอกจากมาร์ตี้จะ
Scavenging.
ยิงทะลุกำแพงได้นะฮะ มาร์ตี้แม่ง ผมคลิกมาตรงตู้นี้ มันหาในไมโครในตรงเตาอบนี้ สุดยอดมาก มึงเทพมาก โอเค กลับบ้าน
Hold up. Wait. For my niggas who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up.